ห้า ไอเดียทำหนังสืออีบุ๊กรายได้เสริมจากประสบการณ์ที่ผมทำอีบุ๊กมากกว่า แปด เล่ม ข้อที่ หนึ่ง ทำอีบุ๊กเกี่ยวกับความกลัวที่คนไม่กล้าพูด หลายๆ ครั้งคนไม่ได้อยากเก่งขึ้นแต่เขาอยากลบความกลัวอะไรบางอย่างนะครับ เช่นคุณอาจจะทำอีบุ๊กเกี่ยวกับว่าจะดูแลผู้สูงอายุยังไงไม่ให้เขามาเสียใจทีหลัง หรือทำงานไปแล้วถ้ารู้สึกไม่เติบโตในหน้าที่การงานต้องแก้ยังไง แบบที่สองนะครับคือทำหนังสืออีบุ๊กเกี่ยวกับจุดที่คนติดค้าง หลายๆ ครั้งคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะว่าเขาเริ่มต้นไม่ได้ แต่เขาล้มเหลวเพราะเขาไปต่อหลังจากที่เขาเริ่มต้นไม่ได้ วันนี้ถ้าคุณมาทำอีบุ๊กแทนที่คุณจะทำอีบุ๊กออกกำลังกายทั่วไป คุณลองทำอีบุ๊กเกี่ยวกับวิธีการว่าทำยังไงให้คุณออกกำลังกายได้สม่ำเสมอ หรือถ้าคุณทำอีบุ๊กเกี่ยวกับการเงิน คุณก็ลองทำอีบุ๊กที่บอกว่าคุณจะเก็บเงินยังไงให้เก็บเงินอยู่ตลอดไปภายใน สาม ปี ห้า ปี อย่างที่ สามทำอีบุ๊กเกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่ทำให้คนเสียเวลา เช่นถ้าคุณเป็นโค้ชความรักคุณก็มาทำอีบุ๊กว่าอะไรคือความเข้าใจผิดเวลาที่คนมีความสัมพันธ์ต่อกัน อย่างที่ สี่ คืออีบุ๊กที่สอนให้คนทำอะไรบางอย่างง่ายๆ แบบที่มันไม่ต้องพิเศษ เช่นคุณอาจจะทำอีบุ๊กเกี่ยวกับการจัดบ้านแบบง่ายๆ ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องซับซ้อน หรือทำอีบุ๊กเทคนิคการพูดแบบง่ายๆ ไม่ให้เสียความสัมพันธ์ ข้อที่ ห้าทำอีบุ๊กด้วยการสอนแนวทางที่เบากว่าง่ายกว่า แต่ได้ผลลัพธ์มากกว่า เช่นทำอีบุ๊กเกี่ยวกับสุขภาพว่าเขาจะมีวิธีการกินน้อยยังไงให้เขาสุขภาพดีขึ้นมากๆ หรือทำอีบุ๊กเกี่ยวกับว่าเขาจะทำงานยังไงให้เขาเหนื่อยน้อยลง นี่คือทั้งหมดที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ ตอนนี้นะครับถ้าคุณอยากทำหนังสืออีบุ๊กแต่คุณไม่มีไอเดีย ผมมีโปรแกรมที่ชื่อว่าสร้างคอร์สแรกเสร็จไวในวันเดียว นี่คือโปรแกรมที่ผมจะมีไอเดียให้กับแต่ละคนว่าคุณสามารถทำเรื่องอะไรได้บ้าง ที่เหมาะเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณเลย ใครก็ตามสนใจดูรายละเอียดในแคปชั่นของโพสต์นี้นะครับ ขอบคุณครับ